สวัสดีครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวให้แล้วหน้า มา เช็ครถเกี่ยว วาสนา วาสนาห้าแถวผม บ่มีวาสนาได้ออกเกี่ยวซ้ำ ทำปากเสร็จแต่ยังไม่มีวาสนาได้ออกเกี่ยวไม่มีที่รองครับไม่มีที่เกี่ยวหมดแล้ว ก็ ต้องบอกว่าน่าจะสาหัสจริงครับปีนี้ เฮ้ย ถ้าบ่เป็นหนี้ก็บ่เป็นหยังครับนี่เป็นหนี้เขาหลายครับ เกรงใจเจ้าหนี้ครับ บางที สิ่งไว้ครับ มันก็บ่เป็นคือเราหวัง เอ่อก็มีหลายคนถามมา <laughs> มีนายี่สิบกว่าไร่ จะเอ่อมีงบสักหนึ่งล้านครับจะหารถเกี่ยวมาเกี่ยวนาตัวเองครับก็ นี่นะครับอันนี้ก็เฉลี่ยไปก็น่าจะสองล้านนะครับ ยังแค่นี้ยังเท่านี้เลยครับ บ่ต้องถามว่านายี่สิบไร่จะไปเกี่ยวแต่ของตัวเอง เพราะอะไรครับหลายคน ท้าเดิมพันเลยครับ โมโห โมโหหารถเกี่ยวแล้วรถเกี่ยวลีลาเล่นตัวไม่มาเกี่ยวให้ก็เลยจะซื้อเองครับ มันก็ เบิ่งก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะ บางทีการรีวิวเอ่อ เราพูดเราพูดเรื่องปัญหา ก็บอกว่าเรามีปัญหาทุกอย่างทำอะไรก็มีแต่ปัญหาให้เลิกทำไม่ต้องมาทำทำแล้วมาบ่น เมียง <laughs> ทำถามหน่อยครับทำอะไรมันไม่มีปัญหาครับ ทุกอย่างมันมีปัญหาหมดมันขึ้นอยู่กับว่า คนนั้นอ่ะเขาจะนำเสนอปัญหาให้คนดูไหม บางที ผมบอกว่า ปัญหา มันก็คือเทคนิคอย่างหนึ่ง เอ่อเหมือนกับว่าเรื่องใดกูจะบอกมึงให้มึงเจอเองมึงจะได้รู้มึงจะได้เจ็บ มึงจะได้เสียเวลาประมาณนั้นไหม เพราะว่า เรื่องวันนี้ถ้าคนรู้เขาก็จะระวังคนที่ดูเราเขาก็จะระวังเอ้ยเขาเจอแบบนี้แบบนี้ เราจะเจอบ้างไหมเขาจะกันไว้ก่อน บางคนก็ มองในแง่ลบมึงมีแล้วมึงบ่นมึงไม่ต้องมีนั่นแหละครับ ก็คือ การนำเสนอปัญหาของเรา นี่ก็ อันนี้หม้อน้ำเก่าเราครับเราไปให้อู่ใส่ให้ครับหม้อน้ำเรา คอแตกครับคอมันแตก ก็ต้องถอดไปเชื่อมใหม่แล้วก็น่าจะผ่าหม้อน้ำล้าง ถ้าถอดลงมาผ่าเลยผ่า แทงล้าง ขนาดนะ เอาลวดอะเสียบแทงลงมันยังแทบไม่ทะลุไม่ต้องถามหาหรอกปัญญาไอ้น้ำยาไอ้นั่นไอ้นี่แบบน้ำยาล้างหม้อน้ำเหมือนสิทธิ์ มันช่วยไม่ได้ครับ ผมเห็นเขาเอาเอ่อเห็นไอ้สายวัดน้ำมันเครื่องบ่เป็นเป็นแบนเหนียวๆนะเขาแทงลงนะมันยังแทบจะไม่ทะลุเลย คุณจะไปถามหาอะไรกับไอ้น้ำยาที่เขาขายนะไม่ต้องครับ โอ้ยเมื่อยแบกหม้อน้ำคนเดียวนี่ก็เอาลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ <coughs> จะผ่าเขาผ่า เขาน่าจะผ่าบนล่างนะครับผ่าบนล่างแล้วก็ แทง แทงทะลุแล้วก็น้ำยิงน้ำยิงครับ ผ่าล้าง น่าจะประมาณ พันกว่าบาทนี่ละมั้ง ค่าแรง เคยผมเคยผ่าทำเองแล้วตอนนั้นหม้อน้ำเป็นแบบทองแดงธรรมดาครับเอาแก๊สหล่นแก๊สเราใช้ไม่ได้ครับหม้อน้ำพังครับ มันละลายครับขอบมันละลาย มึนครับทำเองพลาดเลย ก็ เดี๋ยวไปดูเพชรเจริญบ้างใกล้เสร็จแล้วครับเพชรเจริญไปขึ้นปากใหม่เหมือนกันเอาอะไรเดิมครับเอาคานเดิมใส่ แล้วก็ อูเถื่อนเขาจัดให้ครับจัดเต็มให้ เดี๋ยวรอติดตามครับ อันนี้อูดังครับลองทำอูดังบ้างเดี๋ยวทำกับอูเถื่อนกับอูดัง เดี๋ยวไว้เจอกันจะเป็นยังไง <coughs> บางทีเราก็ต้อง เชื่อไหม เขาซื้อกระแสซื้อโปรไฟล์ ถึงมีงาน บางที่ค่านิยมเขาให้ขนาดนั้นนะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า มันไม่เสมอไปครับบางทีฝีมือดี แก้ไขหน้างานเป็น อย่างบางอู่เขาก็ออกเกี่ยวด้วยทำด้วยอย่างเงี้ยเขาก็รู้หน้างานรู้ปัญหาแต่ละชิ้น <coughs> จอดครับวันนี้จอด แมคโครก็จอด เจ็ดร้อยก็ เตรียมเครื่องแล้ว เจ็ดดี ครับ เขามาถามซื้อผมหมื่นสองผมไม่ขาย <laughs> จะไปซื้อเรือเสือกับฟ้านี่ครับบันไดหมื่นสอง ก็ เดี๋ยวเอาหม้อน้ำไปทำกันครับ เดี๋ยวก็น่าจะอาจจะเร็วๆนี้นะครับอาจจะมีงาน <coughs> ตอนนี้ เศรษฐกิจมันแย่มันมันพังหมดแล้วครับตอนนี้ก็ เอ็ม ดี ราคาร่วงแล้วครับ เอ็ม ดี ก็ใครอยากซื้อเก็บไปรีบไปซื้อนะครับแสนน่าจะแสนสามมั้งตอนนี้ เอ็ม ดี ราคาร่วงแล้วไม่นิยมแล้วมันไม่ใช่นิยมหรอกเศรษฐกิจมันไม่ได้ครับ มันพังหมดขนาดระดับเจ้าสัวใหญ่เขายังแบบต้องชะงักเลยครับ <coughs> อะไรขึ้นหมดทุกอย่าง ผมท้าเลยใครซื้อรถปีนี้นี่ <laughs> ทำใจเลยครับ <coughs> คนที่มีเขาก็มีที่เกี่ยวเขามีลูกค้าประจำ อย่างเราใหม่ทุกอย่างนะครับ ต้องมาเสี่ยงต้องมาแข่งกับคนที่เก่าคนที่รู้ เพราะฉะนั้นนะครับ บางทีสิ่งที่ผมนำเสนอไปอ่ะผมก็พูดเรื่องจริงอ่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับมันได้ไหม คุณจะไป แก้ไขปรับปรุงอะไรมันไหมตรงนั้นนะครับ คุณจะไปพลิกแพลงใช้กับชีวิตประจำวันคุณไหมนั่นแหละ ประเด็นมันอยู่ที่นั้น เรานำเสนอเราก็เป็นแค่คอนเทนต์ ทุกคนมองว่าผมติ ผมมีปัญหา <coughs> แต่บางคนก็ชอบ บางคนที่ขายรถทิ้งก็เชื่อผม ไม่ก็บอกว่าเป็นเหมือนที่ผมพูดทุกอย่างเลย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด โลกมันไม่ได้สวยเสมอไป <coughs> นี่ก็รอนะครับ รอ รอมีงาน เอฟ ซี ได้มีงานก็ทักมาเลยครับ เนาะ เอาเดี๋ยวหม้อน้ำไปทำกันครับ พบพ้อกันครับ